ประการที่สาม พึงทำจิตใจให้ผ่องแผ้วเบิกบาน ไร้พันธนาการจากกิเลสอันเป็นสาเหตุของความเศร้าหมอง ได้แก่ความโลภ ความโกรธ ความหลง การทำบาปเหมือนการอาบน้ำโคลนปนสารพิษ การทำบุญอยู่เนืองนิด เหมือนชีวิตได้อาบน้ำมนต์ปนน้ำหอม พระพุทธองค์ทรงสอนอุบายสงบใจ โดยใช้สมถกรรมฐาน เมื่อเกิดความชำนาญแล้วให้ยกระดับเป็นวิปัสสนา การที่เราจะชำระจิตใจให้ผ่องใสจากกิเลสนั้น สำหรับท่านที่ยังไม่มีพื้นฐานเลย ก็อาจจะทำได้ยาก แต่ถ้าหากมีความภาคเพียรพยายามจริงๆ ก็ไม่ใช่สิ่งที่เกินกำลัง แค่ท่านทั้งหลายมองโลกใบนี้ตามความเป็นจริง ว่าทุกสิ่งไม่จีรังยั่งยืน อนิจจังทุกขังอนัตตา สรรพสิ่งเกิดขึ้นมาตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เราก็ไม่เป็นทุกข์ ใจเบิกบานคือใจที่ไม่โกรธ ไม่อาฆาตพยาบาทผู้อื่น ความโกรธมีได้เป็นธรรมดาของปุถุชน แต่อย่าหลงกลไปผูกโกรธ อะไรอะไรที่ผ่านไปแล้วก็ให้แล้วแล้วไป จะได้ไม่เอาไฟมาเผาใจตน บางคนแม้กระทั่งลูกหลานตนเองก็ผูกโกรธ เห็นหน้ากันเมื่อไร ก็ไม่สบายใจเมื่อนั้น ใจเบิกบานคือใจที่ใฝ่ในสัมมาทิฏฐิ คือเห็นดีเห็นงามในสิ่งที่พระพุทธองค์ทรงสั่งสอน สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ทำให้ใจไม่เศร้าหมองมีแต่ผ่องใส ส่วนนี้อาจสรุปได้ว่าใจผ่องใสคือใจที่ไม่โลภ ไม่โกรธ ไม่หลง ไม่ทะยานอยาก ไม่คิดพยาบาทปองร้ายใคร ฝักใฝ่อยู่ในศีลกินในธรรม หากปฏิบัติได้อย่างนี้ ความโลภก็จะไม่ลงโทษ ความโกรธก็จะไม่ลงทัณฑ์ ความโมหันก็จะไม่ลงอาญา เป็นอันว่า ความสุขกายสบายใจ ก็จะอยู่กับเราอย่างแน่นอน ในส่วนท้ายของโอวาทปาติโมกข์นั้น เป็นวิธีการที่พระพุทธองค์ทรงประกาศ เพื่อให้พระสงฆ์สาวกนำไปปฏิบัติ ในขณะออกเผยแผ่หลักธรรมคำสอน เพื่อเป็นแบบอย่างอันดี และทำให้เกิดศรัทธาประสาทะแก่ผู้พบเห็น วิธีการนั้นประกอบไปด้วย อนูปวาโท อนูปคาโต ปาติโมกเขจะสังวโร มัตตัญญุตาจะภัตตัสมิง ปันตัญจะสยนาสนัง อธิจิตเตจะอาโยโค แปลความได้6ประการว่า ประการที่หนึ่ง ไม่ว่า ร้ายใคร การกล่าวถึงผู้อื่น แต่ในเรื่องที่สร้างสรรค์ จะไม่กล่าวเรื่องที่เสื่อมเสีย ประการที่สอง ไม่เบียดเบียน ไม่เข็นฆ่า ไม่ทำร้ายใคร จะเห็นได้ว่าการเผยแผ่พระพุทธศาสนาของเรานั้น เป็นไปโดยสงบ ไม่มีการเบียดเบียนศาสนาอื่น มาตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันนี้ จนกระทั่งชาวโลกยอมรับว่า พระพุทธศาสนาของเราเป็นศาสนาแห่งสันติภาพ เป็นศาสนาสากลของโลกจริงๆ